ใครกำลังมองหา 4 ประตูตัวสูง ป้ายแดง คันนี้ประหยัดไปร่วม 330,000 บาท กับไมล์เพียง 400 กิโล
หน้าจอเก๋ไก๋มา
ดูเนี่ยแหละถึงบอกว่าดีไซน์ LED ตรงกลาง
กแกเดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็เขาจะมีบอกเลยว่าด้านหน้ามีอะไรไหมด้านข้างมีอะไรไหม
เฮียบอกได้เลยว่ามิตซูเป็นแบรนด์หนึ่งที่ให้ออปชันมาค่อนข้างดีมากๆนะ ข้อดีของเกียร์ธรรมดานะเขาเรียกว่าอะไรบำรุงรักษาง่าย แล้วก็ขับเนี่ยต้องการรอบต้องการอะไรเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้
โอ้ยแต่อยากแอบขับเกียร์ธรรมดาเลยพอเจอคันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณสา
มีรีวิ
รีวิว
ว
มาอีกแล้วนะจ๊ะรถใหม่ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงนะคะ แต่ราคาเนี่ยประหยัดไปรวม 330,000บาทเลยนะคะ
เยอะมากเลยนะพี่นิวตัวนี้ 2.4 Ultra Plus ตัวสูงนะ ปี
ค่ะ
2025 รถจดพอดีเป็นมกรานี้นะ
ใช่แล้วนะคะ
ไม่เท่าไหร่พี่นิวย้ำหน่อย
ไม่แค่ 400 กิโลเท่านั้นนะคะ
ราคาป้ายแดง
980,000 บาท
วันนี้ SCC บอกว่าประหยัดไปเท่าไหร่นะพี่นิวพูด
330,000 บาทเหลือเพียง
659,000 บาท
9,000 บาทเท่านั้นนะคะ
มาดูกันความหล่อ
มาดูกระจังหน้าหล่อๆนะคะล้ำๆนะคะ
Dynamic Shield ครับ ดีไซน์กระจังหน้ามาใหม่เต็มๆ ใหญ่ๆ ทับๆ แล้วนะ เป็นทรงเหลี่ยมนะ
โคมไฟเป็นยังไงบ้างคะ
Multi Projector LED LED บน LED ล่าง LED ยันไฟสปอตไลท์
มีกล้องนะคะกล้องหน้านะคะเซ็นเซอร์หน้านะคะ
แล้วก็เป็นไงหล่อไหมพี่นิว
ยางแตะพื้นแค่ 400 กิโลนะคะ ความใหม่ความเบานี่ยังอยู่นะคะ
ใหม่ มากๆ
ติ่งอยู่ทุกจุดจุดยังอยู่ครบนะคะ
และนี่ครับเป็นไง
กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยว LED นะจ๊ะลูกค้าจ๋าตามด้วยกล้องนะคะ
คือให้มาไม่กัก
ประตูนะคะเป็นระบบ keyless นะคะ แถมด้วยนะคะบันไดข้างเนื่องจากเป็นตัว plus คือตัวสูงเนี่ย
ดีไซน์มา
ให้บันไดข้างใหญ่ๆมานะคะขึ้นลงสะดวกสบายมากนะคะ
ใหญ่ๆมาเลย ท้ายเป็นไงครับเดี๋ยวเปิดไฟพี่นิวพาไปท้ายก่อนเลย
ไฟท้ายนะคะ เช่นเคยนะคะ เป็นตัว T-shape นะคะ เป็นตัว LED ก็คือเป็นดีไซน์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ มือเปิดเนี่ยกระจังหน้าโครเมียมมากับกล้องถอยสะดวกสบายนะคะ นี่ส่วนอันนี้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังนี้มาเต็มๆนะคะ
อันนี้สามีรีวิวหรือภรรยารีวิวครับผม
อ๋อคันเมื่อกี้เนี่ยรีวิวไปแล้วเลยคล่องนิดนึง
เก่งมากนะรีวิวสีดำไปแล้วพอคันนี้แทนเลยเป๊ะเลยเนี่ยครับเหมือนที่บอกไหมหัวไวมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ก็คนมันเก่งอะนะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจสีดำนะคะ ไปดูคลิปได้นะคะ แปะลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนั้นเกียร์ออโต้ คันนี้เกียร์ธรรมดาจ้า
โอเค พี่นิวนั่งรู้สึกมันใหม่ไหม
ใหม่มาก
คือเราก็เคยออกรถป้ายแดงนะความรู้สึกตอนเราไปโชว์รูมป้ายแดงเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะเฮียให้ดูนะพวงมาลัยดีไซน์ใหม่3ก้านพร้อม multifunction มาเต็มๆนะ
ชอบดีไซน์หนังเขาอะ
ใหม่มากเลยนะพี่นิว
ใช่ไหมคือแบบมันเป็นสไตล์อะมันสวยอะ
สวยนะ3ก้านสไตล์แต่ง
ใช่แล้วก็หน้าจอเก๋ไก๋มา
ดูเนี่ยแหละถึงบอกว่าดีไซน์ LED ตรงกลาง
ก แกเดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็เขาจะมีบอกเลยว่าด้านหน้ามีอะไรไหมด้านข้างมีอะไรไหมเธอเลขไมล์แค่ 417 กิโลนะคะ
417 กิโล
แล้วก็อันนี้เขาบอกระยะทางแล้วว่าวิ่งได้อีก 324 23 กิโลสำหรับน้ำมันไซส์นี้
คือเหมือนเฮียพูดแหละครับว่าดีไซน์ใหม่หมดภายในเนี่ยเป็นทรงเหลี่ยมแบบทับๆหน่อยสไตล์อเมริกันนะ
ค่ะ ใช
แล้วก็จอเนี่ยเป็น
่ จอใหญ่ทัชสกรีน
ทัชสกรีน LED 9 นิ้ว
ไซส์ใหญ่บึ้มเลย
แล้วก็เรือนไมล์มาแปลกๆนะพี่นิวไม่ใช่เป็นอนาล็อกไม่ใช่เป็นเข็มนะมี LED ตรงกลางให้ 7 นิ้วด้วย
LED ตรงกลางนะคะ
คู่กับอนาล็อกมาแล้วก็สิ่งที่ไม่เคยให้เลย
ใช่ ก็คือแอร์ดิจิตอลแล้วก็แยกเป็น2 section นะคะ อยากจะอะไรยังไงปรับของใครของมันได้เลย
ถ้าพี่ร้อนพี่นิวหนาวก็เอาได้เลยจริงๆอ่ะมิตซูอ่ะดีมากไม่ค่อยกักออปชั่นนะดูนี่ให้ตัวฟอกอากาศมาให้แอร์ราวหลังมาครบหมดเลยอ่ะ
ดิฉัน ด้วย ค่ะ
ค่อนข้างใหม่มากๆเฮียบอกได้เลยว่ามิตซูเป็นแบรนด์หนึ่งที่ให้ออปชั่นมาค่อนข้างดีมากๆนะ
ใช่
ก็ต้องยอมรับว่าดีไซน์ใหม่เนี่ยมันดุดันจริงๆ
ใช
ถ้าคนที่ชอบส่ไตล์อย่างนี้นะแต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ6 สปีด
เกียร์ธรรมดา 6 speed แต่ชอบนะ คือเป็นคนที่ไม่ได้ชอบรถกระบะแต่พอรีวิวไททันคันนี้ถ้าสามีขอใช้นี่ให้นะ
แต่พอขึ้นนั่งแล้ว เฮ้ยมันว้าว เมื่อกี้บอกว่าให้แล้วว่าเมื่อกี้เรายังคุยกันในรถเลย
เอาเหรอ
ว่าเราบอกว่าเราขอคันดำไหมอ่ะเฮ้ยมีลุ้นแล้วว่ะ
เฮ้ยแต่เอาขายดีกว่าแก
เห็นไหม
แต่ก็แอบไม่เข้าใจนะ มันก็สะดวกสบายทำไมต้องทำเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้มาด้วย
คือข้อดีของเกียร์ธรรมดานะเขาเรียกว่าอะไรบำรุงรักษาง่ายแล้วก็ขับเนี่ยต้องการรอบต้องการอะไรเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้
โอ้ยแต่อยากแอบขับเกียร์ธรรมดาเลยพอเจอคันเนี้ย
แต่เหมือนที่บอกพี่นิวขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นสุดท้ายแล้วพี่นิวต้องซื้อเกียร์อะไร
จ้ะ เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้เนี่ยขับง่ายแต่อาจจะดูแลรักษายากหน่อยเพราะต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แต่เกียร์ธรรมดาเนี่ยเหมือนที่บอกว่ามัน
ขับยากแต่ดูแลรักษาง่าย
เราใช้ยาวๆชุดคลัตช์ไม่ค่อยสึกง่าย
ถ้าไม่ขึ้นเนินเนี่ยอยากขัดกับเกียร์ธรรมดาเลยเนี่ย
คนขับรถเก่งๆต้องการรอบต้องการความเร็วชอบเกียร์ธรรมดาแน่นอนลากรอบอะไรก็ได้มันได้เลย
มันคือความต่างระหว่างเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา
ใช
แต่ให้เลือกได้ถ้าขับเกียร์ธรรมดาได้ก็คันนี้เข้าเลยค่ะ
่ แต่อย่าลืมนะเกียร์ธรรมดาจริงๆแล้วประหยัดน้ำมันนะเพราะคนขับเก่งๆไม่ลากรอบประหยัดน้ำมันเพราะเกียร์ออโต้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนตาม
ประหยัด แต่มันก็สะดวกสบาย
ที่นิวขับเลยใช่
ข้างในว่าเว้าแล้วนะคะ
เครื่อง
ข้างนอกก็ยังเว้าเหมือนกับข้างในเลยนะคะ ห้องเครื่องใหม่มากนะคะ เม็ดอาร์ครอยอาร์คอะไรเงี้ยไม่น็อตไม่ขยับเลย
คือเอาง่ายๆอ่ะเหมือนป้ายแดงอ่ะเฮียพูดตรงๆไม่โกหกกั่นนะพอเราเห็นห้องเครื่องเห็นเม็ดอาร์คเห็นช็อคเห็นอะไรเนี่ยเหมือนรถออกจากศูนย์ป้ายแดงเลย
ใช คันนี้รับประกันความสวยโดยเราสองคนเลยค่ะ
ก็ตอบโจทย์ใครที่กำลังมองหากระบะ4ประตูตัวสูงป้ายแดงเนาะเหมือนเฮียพูดเลยประหยัดไป 330,000 บาทกับรถไมล์เพียง400กิโล
ป้ายแดงขายเพียง
982,000 บาท
SCC รับจบในราคาแค่
659,000 บาท
มากับ SCC นะคะ เอาค่างวดชิวๆไปเลย 1,100 บาทตลอดสัญญานะคะ ใครสายลุยสายมัน4ประตูรถครอบครัว เจอคันนี้ได้เลยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับพี่นิว
ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กับช่องคุณสา
มีรีวิวขอบคุณนะครับ
รีวิ วขอบคุณค่ะ